อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ขอนึกก่อน
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะใน DOitall จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในบ้านนะคะ ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่บ้านอีกแล้วนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่บ้านที่แบบกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ วันนี้ก็คือเป็นวันธรรมดาด้วย และเอมก็เพิ่งกลับมาจากทำงานเลยสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอยู่บนห้อง แต่ทีเนี้ยเอมอะยังไม่มีข้าวเย็นเลยค่ะทุกคน ก็เลยคิดอยู่ว่าตอนเย็นเนี้ยหลังจากที่เราแบบทำงานมาเหนื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะ เราจะแบบกินอะไรดีแบบว่ากินอะไรให้แบบรู้สึกว่าเราจะหายเหนื่อยได้ แล้วเอมอะก็ไปนึกขึ้นได้เว้ยว่ามันมีร้านหนึ่งที่น้องที่ทำงานเอมอะค่ะ เคยสั่งมาเว้ย และถ่ายลง ไอ จี Story ซึ่งมันเป็นแบบ มันน่ากินแบบ มันน่ากินมาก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 เลยจริงๆค่ะ แล้วก็เอมอะไม่เคยรู้ข้อมูลของร้านนี้อะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะ ก็เลยไปเปิดหาข้อมูลแล้วก็จากที่น้องอ่ะให้ข้อมูลมาด้วยนะคะ ว่าร้านนี้นะมีชื่อว่าร้าน Station เส้นสดนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตดูโพยแป๊บหนึ่ง ซึ่งร้านนี้นะคะเขามี ไอ จี ด้วยนะคะทุกคน ซึ่ง ไอ จี ของเขานะคะคือ Station Pasta อันนี้ คือเอมอ่ะไม่แน่ใจว่าแบบกล้อง <laughs> กล้องมันเห็นแบบขนาดไหนเนาะเออ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านที่ขายพวกสปาเกตตี้เส้นสดแล้วก็มีเมนูหลากหลายมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะจากที่เอมอ่านรีวิวมานอกจากแบบน้องรีวิวแล้วนะคือแบบไปตามอ่านรีวิวหรืออะไรเงี้ยที่แบบคนเคยสั่งอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกว่าร้านเนี้ยแบบสปาเกตตี้ก็คือเส้นสดคือดีมากอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า น่าสนใจแบบจริงๆอ่ะคือมองร้านนี้มานานมากแต่แบบไม่มีโอกาสเลยทุกคน ซึ่งวันนี้เราไม่มีข้าวเย็นนะคะ เอมก็เลยคิดว่าเอมอ่ะจะลองสั่งร้านนี้ดูนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่า Station เส้นสดเนาะ แล้วก็ข้อมูลของเขาก็คือเขาจะเปิดนะคะตั้งแต่ สิบโมงครึ่งค่ะจนถึง สองทุ่มเนาะ แล้วก็จะปิดทุกวันอังคารในตอนนี้นะคะ แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นเลยก็คือเขาจะเปิดรับลูกค้ารอบดึกด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าก็อาจจะต้องแบบมีจำกัดจำนวนออเดอร์นะ ถ้าแบบออเดอร์รอบดึกน้อยอะไรเขาก็อาจจะไม่เปิดนะคะ ก็ค่อนข้างดีกับคนที่แบบเพิ่งเลิกงานกะดึกอะไรเงี้ยนะ ก็ค่อนข้างแบบ เป็นการตลาดที่ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปตามเขาเนาะก็ ไอ จี นี้เลยนะคะ Station Pasta เนาะ เดี๋ยวเอ็มขึ้นให้ชัดๆอีกทีละกัน เพราะเอ็มไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวเอ็มขึ้นชัดๆให้อีกทีนึงเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขามีช่องทางก็คือให้สั่งผ่าน Robinhood นะคะ ซึ่งเอ็มก็ได้เข้ามาแล้วเรียบร้อย แล้วเมนูเขามีเยอะจริงๆทุกคน แล้วก็เอ็มรู้สึกว่าราคาจับต้องได้ด้วยนะคะ แบบมีทั้งแบบทัฟเฟิลคาโบนาร่า คาโบนาร่า prawn white sauce เอบิโกะ แล้วก็อะไรอะไรไม่รู้อะ อ่านอ่านไม่ออก <laughs> คือบางเมนูอ่านไม่ออกจริงๆเลย เออ ก็ลาไว้แล้วกัน แต่ทีเนี้ย น้องเคยรีวิวมารอบนึงว่า พี่เอม ถ้าคิดไม่ออกอ่ะ ให้เชฟคิดได้นะ เออ เอ็มก็เลยแบบ เออว่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะอยากจะกินอะไรดีหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยแบบว่า นี่เขาจะมีเมนูที่ขึ้นว่า Chef Select นะคะ เมนูนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ เมื่อเข้ามาเขาก็จะมีบอกว่าเป็นเมนูที่ทำตามใจเชฟ หากลูกค้าแพ้ต่างๆนานา กุ้งหอยปูปลา ปลาหมึกครีมชีสไข่อะไรเงี้ย ก็คือให้แจ้งใน remark ได้เลยนะคะ ซึ่งเอมอะไม่เคยกินร้านเขาใช่ปะ ก็เลยกะว่าเอาวะ ครั้งแรกก็คือให้เชฟเลือกให้ละกัน เดี๋ยวเอ็มจะเขียน condition ของเอ็มนะคะ ลงไปใน remark ของเขาเนาะ โอเค ตอนนี้เอ็มก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนู Chef Select นะคะ แล้วก็เขียนรายละเอียดไว้นะว่า แพ้ปูนะคะ แล้วก็ไม่กินผัก <laughs> เป็นเด็กไม่กินผักอีกแล้วอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะให้เขาอ่ะ ให้เชฟอะก็คือเลือกให้ว่าเอมเนี่ยจะแบบเหมาะกับเมนูไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าว่าเชฟอ่ะเขาจะเลือกเมนูไหนให้เอมนะคะ อาจจะเพราะว่าร้านอยู่ไกลบ้านเอมด้วยเนาะ ค่าส่งก็คือค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะคะ ทั้งหมด แปดสิบแปด บาทค่าส่งเนาะ แล้วก็รวมกับค่าอาหารนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็จะรวมเป็นทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ สำหรับมื้อนี้ของเอมนะคะ ไว้เรากดสั่งแล้วก็มารอกันดีกว่านะคะว่าเมนูที่เชฟเขาเลือกให้เอมเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงและจะน่ากินขนาดไหน แล้วก็จะตื่นเต้นขนาดไหนสำหรับครั้งแรกของเอมกับร้าน Station เส้นสดนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตกดสั่งแล้วก็เรามารอดูเมนูของร้าน Station เส้นสดกันนะคะ
One hour later.
ตอนนี้โรบินฮูดมาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ กำลังจะออกไปเอา ขอบคุณค่ะ ขับรถดีๆนะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูสปาเกตตี้นะคะ ที่เป็น Chef Select ของร้าน Station เส้นสดนะคะ ถ้ายังไงเราเข้าไปมัมมัมกันเลยดีกว่า แล้วไปดูว่าเมนูที่เชฟเลือกให้เอมคือเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาต unbox box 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 ละกัน คือมันเป็นถุงไม่รู้จะพูดยังไงดี ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแกะถุงแล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ ว่าเมนูที่เป็น Chef Select นะคะ ของร้าน Station เส้นสดนะคะสำหรับครั้งแรกของเอมเนี่ย เชฟเขาจะเลือกเมนูอะไรมาให้เอมนะคะ ทุกคน แพ้ปูไม่ผักนี่ อันนี้เป็นเมนูเอเป็นแบบ remark ที่เอมบอกไปนะคะ ว่าเอมอะแพ้ปูแล้วก็ไม่ชอบกินผักนะคะ ซึ่งเขาก็ระบุมาให้ในนี้นะคะ แล้วก็มีชื่อเมนูมาด้วย มาเล่ซีฟู้ดมันคืออะไรไม่รู้อะมาเล่พาชิ red prawn sauce ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะเขาจะเขียนแบบเขาเขียนเมนูมาให้ด้วยค่ะทุกคนตอนแรกอะกังวลว่าเฮ้ยถ้าเป็น Chef Select อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า แล้วเราจะรู้ไหมว่าเมนูมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเขาเขาเขียนชื่อเมนูมาให้นะคะ แล้วก็มีช้อนส้อมมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบกินที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้เนาะเพราะงั้นมา unbox ของกินตรงนี้ไปด้วยกันเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นเลยนะทุกคนคือมันน่ากินมากคือแบบเครื่องคือเต็มมากเว้ยแล้วก็มันเป็นแบบเส้นสปาเกตตี้ที่แบบดูมันเป็น al dente อ่ะคือแบบมันไม่ได้แบบดูนิ่มหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเอ็มเทแบบให้ดูมากไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าเอ็ม insert เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือน้ำเขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะอ่ะอืมก็คือน่าจะแบบทั่วถึงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือเมนูมันคือซีฟู้ดใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเห็นก็คือมีหอยแมงภู่นะคะแล้วก็มีหอยลายแล้วก็มีกุ้งตัวโตๆอีกหนึ่งตัวนะคะคือเครื่องจัดเต็มมากจริงแล้วก็ให้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สิ่งที่แบบเปิดมาแล้วรู้สึกเลยก็คือหอมมากคือไม่รู้ว่าหอมอะไรเดี๋ยวต้องลองชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะแต่แบบเออไม่แน่ใจว่าหอมอะไรเหมือนกันนะคะแต่คือคือหอมจริงหอมแบบหอมอ่ะเออหอมมากอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าตอนแรกอะคิดว่าแบบจะไม่อิ่มนะแต่ว่าคือดูจากปริมาณเนี้ยก็แบบเอิ่มน่าจะต้องไปแบ่งคนในบ้านกิน <laughs> ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะดูตัวเส้นซะก่อนคือเส้นน่ะเอาจริงๆอะดูดีเลยนะเพราะเอมอะเป็นคนที่ไม่ชอบสปาเกตตี้ที่เป็นแบบเส้นแข็งเอ้ยแบบไม่ใช่ดิไม่เอมอะเป็นคนที่ไม่ชอบสปาเกตตี้ที่เส้นนิ่มๆอะไรเงี้ยจะชอบแบบเส้นที่แบบมันกินแล้วแบบมันจะสู้ฟันสู้ฟันอะไรอย่างงี้นิดนึงนะจะชอบแบบนี้มากกว่าซึ่งอันเนี้ยลักษณะ texture ดูค่อนข้างเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นมาชิมพร้อมกันดีกว่าแต่มันมันหอมมากเลยอะไม่รู้หอมอะไรอะแต่แบบมันมันหอมแบบหอมหอมอะอือหืออือหืออืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อน คือเอางี้ คือรสชาติอ่ะมันไม่เผ็ด โอเคป่ะ เรื่องเผ็ดเนี่ยตัดทิ้งไปเลย แต่มันมีความเค็ม เค็มแต่ไม่ได้เค็มแบบแย่ เค็มแบบนัว เข้าใจคำว่าเค็มแบบนัวไหม ซึ่งเอ็มไม่รู้ว่ามันเค็มจากอะไรเว้ย แต่แบบมันนัว มันเค็มแบบมันนัว แบบเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกคำนึงได้ป่ะ คือประมวลผลไม่ถูกจริงๆ เส้นค่อนข้างไม่ผิดหวังกับ texture ที่เห็นนะคะ เพราะแบบว่าค่อนข้างสู้ฟัน ไม่นิ่มเกินไปเนาะ แล้วก็ค่อนข้างแบบเด้งอะ เส้นค่อนข้างเด้ง เดี๋ยวเอ็มขออีกคำนึง คือแบบไม่รู้จริงๆว่าแบบมันเค็มจากอะไรวะอร่อยอ่ะ อร่อยแบบตะโกน อร่อยแบบอร่อย อย่างเงี้ย อร่อยแบบตะโกนเลยอ่ะ แบบอันเนี้ยขอพูดตรงๆเลยว่าไม่เคยกินซอสแบบนี้รสชาติแบบนี้ที่ไหนมาก่อน แล้วมาเจอร้านนี้เป็นร้านแรก แล้วรู้สึกว่ามันแปลกใหม่แบบ มันรสชาติอะไรก็ไม่รู้อะแบบ มันรสชาติอะไรก็ไม่รู้จริงๆเว้ย แต่แบบ กินหอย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 อืมหอยดีว่ะ คือหอยสด ไม่คาว แล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบหอยแมงภู่เหี่ยวๆอ่ะ ทุกคน get feel ไหม หอยแมงภู่เหี่ยวๆอ่ะ เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย แล้วคือเครื่องให้มันแน่นแบบแน่นจริง แล้วก็มีหอยลายนะคะ หอยลายเขาให้มาทั้งเปลือกเนาะ เวลากินก็ระวังระวังกันนิดนึงแล้วกันนะ อืม รู้แล้ว รู้แล้ว คือเครื่องอ่ะ ตัวซอสหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างเคลือบ เคลือบทั้งเส้น แล้วก็เคลือบทั้งตัวเครื่อง พวกแบบว่า พวกหอยลายหรือว่าหอยแมงภู่อะไรเงี้ย ค่อนข้างเคลือบเลยอ่ะ เออ คือจริงๆอ่ะ เอ็มเห็นหอยแมงภู่มาอย่างเงี้ยแค่ตัวเดียวเว้ย แต่ว่ามันมีหอยแมงภู่ปนอยู่ข้างในอีกนะคะ แต่มันไม่มีเปลือกให้แค่นั้นเอง คือเยอะอ่ะ คือเครื่องเยอะจริง คือแบบอยากให้เห็นว่าเครื่องเยอะมาก คือหอยหลายตัวมากจริงๆ คือแบบ โอ้ my god คือถ้าเกิดว่าไม่แพ้ปูเขาคงใส่ปูมาให้อ่ะ แต่แบบเออ เอ็มแพ้ปูไง ก็เลยแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แบบใส่ปูมานะคะ แต่ถ้าเกิดใส่ปูมาก็คือแบบคงจะอลังมากเลยอ่ะเป็นมื้อเย็นที่แบบ happy มาก กุ้งนะคะ เขาให้กุ้งมาตัวเดียว แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่มาก ตัวเท่านี้ ตัวใหญ่มากมากๆเลย ก็คือให้มาทั้งหัวเลยนะคะ เป็นกุ้งที่กินมันจากหัวได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงนะคะ เช่นเอมเป็นต้นก็พยายามอย่ากิน <laughs> มันในหัวกุ้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้คอเลสเตอรอลพุ่งอีกนะคะ คือเมื่อกี้เอมแอบกินเนื้อกุ้งไปนิดนึงเว้ย กุ้งเด้งมาก คือตัวกุ้งนะคะ เขาจะไม่ได้ปอกเปลือกมาให้ซะทีเดียวเนาะ แต่ว่าจะผ่าแบบผ่าเปลือกผ่าอะไรอย่างงี้มาให้ คือสามารถแกะได้แบบชิลนะ ก็คือแกะได้เลย นี่น้องกุ้ง อืม คือเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงรีวิวเยอะ แล้วก็เข้าใจแล้วว่าแม้ใครที่บ้านจะอยู่ไกลจากร้านแค่ไหนก็ตาม ก็ยังจะสั่ง แม้ค่าส่งจะแพงมากแค่ไหนก็ตาม ก็ยังสั่ง คือตอนนี้เข้าใจแล้วเว้ยทุกคน คือเอาจริงๆนี่คือแค่เมนูเดียวนะคะ และเอ็มไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเชฟเขาจะเลือกอะไรให้เอ็ม นี่คือการกาชาสปาเกตตี้ กาชาพาสต้าเว้ย เออ ซึ่งดีถูกปากมาก คือรู้สึกโอเคเลย คือมันไม่ใช่แค่เส้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือชื่อร้านเขาก็ขึ้นชื่ออยู่ไหมว่า เออ Station เส้นสดก็คือเขาอะทำเส้นสดเอง ทำเส้นพาสต้าเอง ทำเส้นสปาเกตตี้เองนะคะ แต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นคือวัตถุดิบที่เอามาเป็นเครื่องเว้ยทุกคน คือมันดี หอยไม่คาว อาหารทะเลไม่คาวเลย แล้วก็เอมอะเป็นคนที่ detect กับกุ้งที่ไม่สะอาดใช่ไหมคะ ถ้าแบบกินแล้วจะรู้สึกว่าคันคอหรือว่าคันปากได้ง่าย แต่อันเนี้ยคือไม่คันเลยเว้ย คือกินแล้วรู้สึกแบบเฉยมาก นั่นหมายถึงว่ากุ้งร้านนี้ดีนะคะ <laughs> สะอาดนะคะ อันนี้ค่อนข้าง confirm นะคะ จากคนที่แบบแพ้กุ้งไม่สะอาดเนาะ มันจะแบบ detect ได้ทันที อันนี้โอเคเลยค่ะ คือบอกตรงๆเลยว่าวัตถุดิบ แล้วก็เส้นสดหรืออะไรต่างๆ นานากรรมวิธีอ่ะ เอ็มรู้สึกว่ามันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทอีกนะ แต่แบบเขาขาย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทอะ กับเมนูเนี้ย Chef Select คือแบบ oh my god ดี คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ คือแกเข้าใจคำว่าอร่อยแบบแสงออกปากปะ มันอร่อยแบบแสงออกปากจริงๆเว้ย เข้าใจแล้วว่าจะต้องมีแบบซ้ำครั้งที่สองแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ อร่อยแบบอร่อยมาก ดีมาก ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอมจะขอแบบอนุญาตปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะ เพื่อว่าจะได้ไปกินมื้อเย็นตรงนี้ให้อร็ดอร่อยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สัมผัสรสชาตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ของเขาให้ได้มากกว่านี้ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นหนึ่งร้านที่ไม่ทำให้ผิดหวังในการอยากลองกินนะ อืม คือดีแบบโอเคเลย แล้วคิดว่าครั้งหน้าๆต่อไปก็คงจะสั่งแบบเมนูอื่นๆบ้างแล้วว่า เฮ้ย เขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะแค่ขนาดนี้เราไม่ได้เลือกเองแล้วเขาเลือกมาให้เรา นั่นแสดงว่าเขาคงเลือกสิ่งที่ดีมาให้เราจริงๆอะสำหรับเชฟอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบเออประทับใจประทับใจมากๆเลยนะ ที่ก่อนเอมจะเข้ามาสั่งเนี่ยค่ะ คือทางร้านนะเขาก็ทำ ไอ จี Story เป็นคำถามให้แบบคนเข้าไปโพสต์ความรู้สึกอะไรเงี้ย ซึ่งทางร้านเขาก็ตอบดีมากเลยนะ แล้วก็ให้ข้อมูลอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับทางวัตถุดิบ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางร้านหรือว่าเมนูอะไรเงี้ย ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ เวลาแบบคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่านอกจากเรื่องรสชาติอาหารนะคะ การบริการก็ถือว่าโอเคอะ รู้สึกแบบเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมกู้เลยนะคะ ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สำหรับร้านนี้เนาะ คือเท่าที่ดูข้อมูลมาคือร้านนี้จะยังไม่มีหน้าร้านนะคะ ตอนนี้ก็คือจะสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Robinhood ได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถติดตามเมนูต่างๆนะคะ รีวิวต่างๆเนาะ ได้ทาง ไอ จี ไอ จี ของร้าน เอ็มขึ้นอีกนึงให้อีกทีนึงแล้วกัน ติ๊ง สามารถไปติดตาม ไอ จี ของทางร้านได้นะคะ แล้วก็ไปดูเมนูอัปเดตอื่นๆนะคะ ในแอป Robinhood ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ยังมีแค่ช่องทางเดียวอยู่เนาะ แต่ว่าก็เห็นใน ไอ จี นะคะ ทางเจ้าของร้านอะไรเงี้ย เขาก็โพสต์มาว่า เออเนี่ยกำลังขยับขยายนะ อาจจะมีเปิดสาขาในภายภาคหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าทางร้านจะมีสาขาหรือว่าจะมีช่องทางอื่นๆในการสั่งเพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับเอ็มรู้สึกว่านี่คือครั้งแรกสำหรับร้าน Station เส้นสดและรู้สึกว่าประทับใจมากจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็สั่งผ่าน Robinhood ได้เลยแปะไว้ แปะไว้นะคะ สามารถไปกดสั่งนะคะ พิมพ์ว่า Station เส้นสดได้เลยเนาะ ก็จะขึ้นมาใน Robinhood นะคะ ตาก็ราคาค่าส่งก็คือตามระยะทางอะไรอย่างนี้ละกันนะคะ ใครที่ไหวก็ลองสั่งดู เอ็มรู้สึกว่าไม่ผิดหวังอ่ะ อืม คือด้วยเมนูเนี้ยรสชาติมันดี เพราะฉะนั้นเอ็มก็รู้สึกว่าเมนูอื่นก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอ็มอาจจะต้องขอตัวไปกินอาหารมื้อนี้นะคะ อย่างอร็ดอร่อยก่อนนะคะ แล้วก็มาพบกับเอ็มได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ใครดูมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของเอ็มนะคะ แล้วก็มารอกันดีกว่าว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยเอมจะมาทำอะไรอีกนะคะ หรือว่าจะพาทุกคนไปที่ไหนอีกก็รอติดตามชมสำหรับคลิปหน้าๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยพาสต้าเส้นสดถ้วยนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย